Gore-Tex นะครับไม่ดีจริงเหรอ ก่อนที่เราจะหาคำตอบข้อนี้นะครับเรามารู้กันก่อนว่าเทคโนโลยี Gore-Tex เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับเพราะเป็นมาของเขาเนี่ยเกิดตั้งแต่ปี 1969 นะครับโดยคุณบ๊อบนะครับเป็นวิศวกรวิทยาศาสตร์ของบริษัทบริษัทหนึ่งที่ผลิตตัวสารที่ทำให้ไม่ติดกระทะหรือว่า PTFE นั่นเองเจ้าสารตัวนี้นะครับโดยที่คุณบ๊อบเนี่ยก็คิดค้นว่าฉันจะทำยังไงในเมื่อฉันผลิตสารตัวนี้ขึ้นมาแล้วแต่อยากจะพัฒนาให้สารตัวนี้มันดีขึ้นดีขึ้นไปอีกก็ใช้เวลาสักระยะทำยังไงก็ไม่เป็นที่น่าพอใจสักที จนมาถึงรุ่นลูกของคุณบ๊อบนะครับที่อยากจะสานต่องานที่พ่อทำอยากจะพัฒนาให้มันดีกว่าเดิมก็เหมือนกันจนมาถึงสมัยของลูกของบ๊อบนะครับเขาก็อยากจะสานต่องานของพ่อเขาโดยที่เขาก็คิดว่าจะทำยังไงในเมื่อพ่อทำแล้วไม่สำเร็จยังไม่ดีพอเราเองเป็นลูกก็อยากจะพัฒนาให้มันดีขึ้นโดยมีการจับไอ้เจ้าสาร PTFE ตัวนี้นะครับมายืดออกแต่ว่ายืดทีละนิดทีละนิดทีละนิดโดยที่ยืดเนี่ยคือยืดหลังจากที่ผ่านความร้อนมาสักระยะนะครับสรุปก็คือมันยืดไม่ได้ตามที่เขาตั้งใจไว้ก็ไม่รู้จะทำไงจนแล้วจนเล่าเนี่ยเขาก็ทดลองอีกครั้งหนึ่งโดยครั้งนี้คือ ไม่ยืดทีละนิดแล้วคือยืดมันออกมาเลย นะครับยืดมันออกมาเลยทั้งที่มันเนี่ยเพิ่งผ่านความร้อนมาแป๊บเดียวคือเหมือนยังร้อนอยู่นั่นเองสิ่งที่เกิดขึ้นวัสดุตัวนี้ครับมันเปลี่ยนจากของแข็งนะครับเปลี่ยนสถานะจากของแข็งเนี่ยกลายเป็นวัสดุที่ เป็นรูพรุนครับซึ่งในรูพรุนนั้นนะครับผมก็มีอากาศอยู่ถึง 70% และคราวนี้เขาก็ลองจับมันนะครับมาผสมมาพัฒนาต่อใส่ลงไปใน ผ้าลามิเนตนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับคือตัวผ้าตัวนี้พอมันเอาไปผลิตเป็นเสื้อ outer หรือว่าเสื้อที่ใส่คลุมด้านนอกนะครับ มันกันน้ำได้แถมระบายอากาศได้และสิ่งที่สำคัญที่พิเศษหรือเป็นของแถมหลังจากที่การทดลองครั้งนั้นเกิดขึ้นเนี่ยคือมันสามารถกันลมได้ด้วยเป็นอะไรที่พร้อมเลยทีเดียวหลังจากนั้นปี 1976 นะครับได้เข้าไปตีตลาดเสื้อผ้านับตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงปัจจุบันนะครับทำให้เทคโนโลยี Gore-Tex ตัวนี้ครับถูกเอาไป X หรือว่าเอาไป collab กับแบรนด์ดังๆต่างๆไม่ว่าจะเป็น sportswear นะพวก Nike Adidas หรือแม้กระทั่งตัว streetwear ต่างๆพวก Off-White พวกแบรนด์แฟชั่นต่างๆชั้นนำของโลกณปัจจุบันเนี่ยก็ได้มีการใช้เทคโนโลยี Gore-Tex ตัวนี้เข้าไปผสมด้วยนะครับ เพื่อนๆคงจะสงสัยใช่ไหมครับว่าไอ้ Gore-Tex ที่ผมพูดถึงเนี่ยมันทำงานยังไงต้องบอกกันว่าตั้งแต่การทดลองครั้งนั้นนะครับที่มีการยืดออกมาให้ออกมาเป็นรูพรุนนะครับไอ้รูพรุนพวกนั้นนะครับมีขนาด เล็กกว่าหยดน้ำครับถึง 20,000 เท่าทำให้น้ำไม่สามารถผ่านได้แต่ในทางตรงกันข้ามไอ้รูพรุนพวกนั้นนะก็ยังมีขนาดใหญ่กว่าโมเลกุลของไอน้ำถึง700 เท่าทำให้การถ่ายเทของอากาศหรือเอาง่ายๆคือระบายอากาศได้ดีขึ้นและในสมัยนั้นนะครับปี 1976อะครับมันยังไม่มีบริษัทไหนที่ทำเสื้อผ้าที่มีการทั้งกันน้ำทั้งกันลมออกมาผลิตด้วยทำให้ไม่มีคู่แข่งเลยเต็มที่ก็มีแค่ผลิตผ้าฝ้ายออกมาแล้วเคลือบด้วยแว็กเท่านั้นเองจึงทำให้ Gore-Tex อะครับทั้งเบาแล้วก็ระบายอากาศและกันน้ำเนี่ยตีตลาดคู่แข่งกระจายไปหมดเลยครับณตอนนั้นจนมาจนถึงปัจจุบันเนี้ยนะครับเอาละครับเพื่อนๆก็ได้ฟังข้อมูลทั้งความเป็นมาและข้อดีของ Gore-Tex มาหมดแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการทดลองกันโดยผมจะเอารองเท้าคู่นี้นะครับผมมาแช่น้ำให้ดูว่าไอ้ Gore-Tex เนี่ยมันกันน้ำได้ดีจริงหรอตามหัวข้อโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มการทดลองกันเลยครับ นี่ก็รองเท้าใส่เข้าไปนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาน้ำมาใส่ในนี้กันเราจะเริ่มกันเลยนะครับด้วยการเอาน้ำเทลงไปก่อนครับเทไปอย่างนี้เลยอ่ะอันนี้ไม่ใช่นะครับผม
Oh my God!
ไม่หาด้วยเลอะด้วยนะแล้วก็อันนี้เทลงไปนี้ครับการทดลองนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเช็คว่ามันซึมไม่ซึมกันน้ำไม่กันน้ำเนี่ยคือตรงเนี้ยผมใส่ถุงเท้าสปรีของร้านเนี่ยลงไปใน หุ่นเท้าจำลองจริงๆแล้วมันอยู่ข้างในเดี๋ยวเราจะเช็คด้วยการที่ปลดเชือกแล้วดึงเท้าจำลองนี้ออกมานะครับแล้วมาดูว่าถุงเท้าเนี่ยเปียกไหมนะครับตัวนี้ครับมันจะกันถึงบริเวณตาไก่เชือกตัวสุดท้ายตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเทน้ำลงไปให้ปิ่มตรงนี้เลย กดมันไว้อย่างนี้ประมาณ5วันนะครับผมล้อเล่นนะครับถือไว้5นาทีนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าถุงเท้าข้างในนะครับเปียกไหมโอเค
5 minutes later.
โอเคครับตอนนี้ก็5นาทีผ่านไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถุงเท้าเปียกไม่เปียกครับไปดูกันเลย มาลุ้นกันนะครับนี่นะครับ ไม่เปียกเลยนะครับ ไม่เปียกเลยนะก็ทดสอบเลยนะครับว่าตัวเทคโนโลยี Gore-Tex เนี่ยนะครับที่ติดมากับทั้งเสื้อผ้าและก็รองเท้าเนี่ยวันนี้มันเทสกับรองเท้าเนาะก็ผ่านไป5นาทีนะครับไม่เปียกนะครับจนถึงระดับตะตุ่มนะครับ5นาทีไม่เปียกนะครับและนี่ก็คือข้อดีของ Gore-Tex นะครับผม และหลังจากนี้ถ้าเพื่อนๆอยากจะให้ผมทดลองอะไรอีกหรือว่าอยากจะรู้ว่าเทคโนโลยีอันนั้นอันนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไงและมันดีจริงไหมก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับยังไงก็ขอฝากช่อง The Puffin House Channel ด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับจะได้เห็นว่าเวลาที่เรามีคลิปใหม่ๆเพื่อนจะได้รีบๆเข้ามาดูนะครับยังไงก็ฝากร้าน The Puffin House ด้วยนะครับวันนี้กิจจากร้าน The Puffin House ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ